สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ ก็มีคอมเมนต์จากท่านผู้ชมบอกว่า คือเราอะทำคลิปเล่าเรื่อง ก็คือเล่าเรื่องชาวบ้านเว้าพื้นผู้อื่นนะท่านผู้ชมบอกว่าทำคลิปคุยขิงคุยข่าหน่อยเล่าเรื่องตัวเองได้เลยจ้ะ งานถนัดเรื่องการพูดไปเรื่อยเนี่ย <laughs> ก็โอเคจะได้มาอัปเดตชีวิตด้วย วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่าดิฉันทะเลาะกับผู้ชายเพื่อนบ้าน ตอน5 ทุ่มจนต้องโทรเรียกตำรวจเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่ามันมีคดีใช่ไหมตอนนี้ที่ฝรั่งเจ้าของปางช้างภูเก็ตลื่นล้มใส่คุณหมอน่ะเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ลื่นล้มดังแอกอ่ะ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยที่ฝรั่งเศสอ่ะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยจะเป็นยังไงจะโดนโทษอะไร และตอนท้ายคลิปเนี่ยมีเรื่องผีที่เพิ่งเจอสดๆร้อนๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะเผื่อใครที่กลัวผีนะเราทำเป็นช่วงเวลาให้คุณได้เลื่อนได้นะคะเราจะเขียนไว้ว่าอ่ะช่วงนี้พูดถึงเรื่องฝรั่งภูเก็ตปางช้างช่วงอันนี้พูดถึงเรื่องที่เราทะเลาะกับเพื่อนบ้านแล้วก็อีกอันนึงเป็นเรื่องผีนะคะเผื่อใครที่กลัวผีจะได้ข้ามไปได้ คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ที่นี่เลี้ยงปลาหมึกน้องผักบุ้งแล้วก็ผักสดฉ่ำๆคลิปนี้ขอขอบคุณคุณมันธนามากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ผักบุ้งนั้นอิ่มเอมในวันนี้แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าคุณมันธนาเนี่ยก็คือเป็นชื่อขึ้นมาที่ในแบงค์ใช่ไหมว่ามีคนชื่อมันธนานามสกุลหิมะจุดๆๆเราไม่แน่ใจว่าใช่คุณปูมันธนาหิมะทองคำหรือเปล่า วันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนเมี่ยงปลาหมึกแหมแค่เอาสลัดมาห่อสถาปนาตัวเองว่าเป็นเมี่ยงละ <laughs> เส้นหมี่ก็ไม่มีแล้วก็ เปิดไม่ออกเวลาเปิดไม่ออกนะจ๊ะ เอาสันมีดเคาะ เฮ้ยออกละ
It's hard to do, and I will gladly hit the road, get up and go if I
เผ็ดปานกลางนะคะ ขอเล่าคร่าวๆนะคะ เรื่องคดีฝรั่งภูเก็ตเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูข่าวนี้นะคะ มีคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปภูเก็ตกับเพื่อนเขา แล้วเขาก็เดินเดินเดินมาตามชายหาด จากนั้นเขาก็เห็นมีบันได เขาก็เลยไปนั่งชมจันทร์พระจันทร์เต็มดวง วันนั้นเป็นวันมาฆบูชา อยู่ๆก็มีฝรั่งคนหนึ่งเดินมาทับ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 แล้วก็พูดไล่คุณหมอกับเพื่อนเขาคนนี้แล้วคือพูดเป็นภาษาอังกฤษคือแปลออกมาพวกมึงไสหัวออกไปเลยมานั่งทำเอี้ยอะไรอยู่บ้านกูตรงนี้ประมาณนี้นะคะมีคลิปมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะคำเตือนโปรดควบคุมอารมณ์ขณะรับชม
Get the off! Get the off here!
ไอตอนที่เขาไล่เนี่ยคุณหมอน่ะพูดว่าฝรั่งน่ะเตะหลังภาพในกล้องอ่ะเราก็ไม่เห็นไงว่ามันเตะหรือไม่เตะเพราะว่ากล้องมันปัดไปอีกทางนึงแต่คำพูดตอนที่เขาตะโกนด่าคือมันเหมือนแบบ มันเดือดมากอะเหมือนกลั่นความรู้สึกมาตั้งแต่หัวแม่ตีนขึ้นมาสงสัยเพราะว่าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงมั้งก็เลยคลุ้มคลั่งขึ้นมาหรือยังไง คุณหมอเนี่ยเขาก็เรียกตำรวจมาเคลียร์แจ้งความ ทีนี้ก็มีประเด็นอีกว่าตำรวจตอนแรกอาจจะไม่รับแจ้งความบอกให้ยอมความกันมันเรื่องแค่นี้เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วคุณหมอเนี่ยบอกว่าภรรยาของฝรั่งสวิสคนนี้นะคนไทยก็ออกมาแผ่แวดใส่คุณหมอพูดคำหยาบ ซึ่งอันเนี้ยดิฉันไม่อยากจะลงลึก เพราะมันไม่ได้มีคลิปเสียงให้นักสืบออนไลน์อย่างดิฉันได้วิเคราะห์ ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ้ยคลิปที่แชร์กันเนี่ยมันเป็นคลิปจากมือถือของฝรั่งแล้วเขาเอามาได้ยังไงอ่ะอันนี้คลิปเนี้ยมันเป็นหลักฐานมัดตัวเลยนะคำตอบก็คือก็คลิปนี้เอามาจากฝรั่งเนี่ยแหละจ้ะ <laughs> คือฝรั่งเนี่ยเขาก็มาโชว์สื่อให้ดูว่าเนี่ยไม่ได้เตะเลย <laughs> แต่ในคลิปอะคำพูดมันรุนแรงอะทำไมแบบพูดกันไม่ได้ดีๆหรอคุณช่วยไปนั่งที่อื่นได้ไหมตรงนี้มันบ้านผมทำไมต้องโมโหขนาดนั้น คดีนี้ฝรั่งก็คือคาบ้าน ท่านเรวัตเขาพูดไว้ดีมากเลยนะเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้ลองดูไหมไปปูเสื่อกินข้าวตรงชายหาดหน้าบ้านวิลล่าของฝรั่งนี้ไปนั่งกินเนี่ยกินไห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 นก็ไหนไหนขอสักคำ มันก็มองไปที่วิลล่าเดือนละล้านของฝรั่งเอาสิกูไม่ได้มาส่งเสียงรบกวนวุ่นวายนะกูนั่งแดกผักชีอยู่เนี่ย <laughs> ก็ทำไมอ่ะก็กูอยู่พื้นที่สาธารณะไม่ได้เหยียบเข้าไปตรงบันไดอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอเลย ผู้โดยสารชาวไทยขึ้นรถทัวร์มุ่งไปสู่ภูเก็ตเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเขาก็ตรวจสอบเลยว่าแล้วฝรั่งเนี้ยเป็นใครฝรั่งคนนี้เป็นชายชาวสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าของปางช้างปางช้างก็คือเป็นสถานที่ให้คนเข้าไปให้อาหารช้างแล้วก็ชมการแสดงช้างเก็บค่าหัวคนหนึ่งประมาณ 1,800 ถึง 2,500 บาทซึ่งถ้าเทียบกับที่อื่นๆก็คือราคาแพงกว่าแล้วฝรั่งคนนี้เขาก็พูดว่าวิลล่าที่เขาเช่าเนี่ยที่ติดหาดเนี่ยนะเขาเช่าเดือนละล้านซึ่งแบบหุยเดือนละล้านเลยเหรอเศรษฐีไทยยังไม่ทำกันเลยนะเศรษฐีไทยเนี่ยถ้าเช่าอะไรเดือนละล้านน่าจะเป็นเช่าโรงงานอะคนเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแหล่งที่มาของเงินมาจากไหนทีนี้แหละจ้ะก็ถูกตรวจสอบว่าช้างที่เอามาเลี้ยงเนี่ยขออนุญาตถูกต้องไหมเพราะว่าน้องเลี้ยงช้างน้องไม่ได้เลี้ยงหมาจะเลี้ยงก็ต้องมีใบขออนุญาตปรากฏว่าปางช้างเนี่ยมีไอ้ที่ขออนุญาตอะแค่1ตัวส่วนช้างที่เหลือเนี่ยคือไปเช่าเขามาก็เลยกันว่าอ้าวตายแล้วนั่นที่ร่ำรวยเนี่ยเพราะว่าเงินบริจาคหรือเปล่านะ สรุปคนช่วยช้างหรือช้างช่วยคนเท่านั้นยังไม่พอจากความสะเทือนถึงดวงดาวเขาก็มาตรวจสอบว่าอีบันไดโง่ๆเนี่ยต้องใช้คำว่าบันไดโง่ๆเพราะแบบคุณดูภาพสนามสิทำไมต้องมีบันไดอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจทำไมต้องมีบันไดอีบันไดเนี้ยมันรุกล้ำพื้นที่สาธารณะหรือเปล่าคำตอบก็คือบันไดรุกล้ำพื้นที่สาธารณะจ้า ก็มีคำสั่งให้ทุบทิ้งภายใน3วันเอาสิทีนี้พอรถทัวร์ทุกสายมุ่งตรงลงไปสู่ภูเก็ตแล้วสองผัวเมียก็ออกมาไหว้สวยโอ้ยพอฝรั่งเหมือนท่านเป็นคนสองซิมนะคะเหมือนเป็นคนละคนกับในคลิปนะ นักข่าวก็ถามเมียฝรั่งว่าจริงหรือเปล่าที่ไปแวดแวดแวดใส่เขา เขาก็มีเว้นวรรคนิดนึงนะแบบเหมือนคิดอะแล้วก็ตอบว่าตอนนั้นมันดึกด้วยแล้วก็ด้วยอารมณ์อะไรหลายๆอย่างถ้าเกิดพูดอะไรไปก็ขออภัยขอโทษคือเขาก็ไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะถึงแม้ว่าสองผัวเมียจะออกมาขอโทษแต่ชาวเน็ตก็ยังศูนย์เป็นตาศูนย์แต่ทางนี้เราก็มองว่าการที่สองผัวเมียเนี่ยออกมายกมือไหว้เนี่ยก็เป็นการกระทำที่ถูกต้องนะคะถึงแม้ว่าชาวเน็ตจะยังโมโหอยู่อะแต่มันก็ดีกว่าออกมาเถียงมาแถมาต่อล้อต่อคำเพียงแค่ว่าปรับแววตาเพชฌฆาตเปลี่ยนให้เป็นแววตาที่ละมุนหน่อยตอนไหว้ ชาวเน็ตเขาจะได้เชื่อซะหน่อยว่ารู้สึกผิดจริงๆแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราคิดนะเว้ยว่าถ้าสมมติว่าคดีเนี้ยคนที่มานั่งบันไดอ่ะเป็นสมมตินะหญิงขายบริการภูเก็ตเป็นแบบตาสียายสาชาวเลมานั่งตรงบันไดแล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยฉันคิดว่าป่านเนี้ยน่าจะได้ไปเป็นมูลช้างแล้ว ทีเนี้ยคุณหมอเขาบอกว่าแม่เมียฝรั่งเนี่ยพูดว่าแจ้งความไปเลยเพราะคุณอ่ะจะโดนข้อหาบุกรุกส่วนสามีฉันอ่ะก็โดนแค่ข้อหาทำลายร่างกายแล้วคือแบบเป็นทำลายร่างกายเล็กน้อยคดีละหูโทษคือโทษก็จะน้อยกว่าบุกรุกว่าสั้นซึ่งถามว่าที่พูดมาจริงไหมก็จริงนะคะเพราะว่าโทษของการบุกรุกเนี่ยจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทแต่โทษของการทำลายร่างกายแบบละหุโทษนะคือคุณหมอเขาไม่ได้เจ็บถึงขนาดแบบไปทำงานไม่ได้เลือดตกยางออกขนาดนั้นเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือจะมีโทษแค่จำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาถามว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ที่ฝรั่งเศสอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นจะมีโทษยังไง ก็นึกถึงคนไทยที่ลี้ภัยมาอยู่ที่ฝรั่งเศสน่ะชาวแก๊ง112น่ะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณอ้ำเนโกะแล้วก็พรรคพวกเนี่ยไปทานข้าวกันที่ปารีสอะค่ะแล้วก็มีฝรั่งเข้ามารุมทำร้ายจนคุณอ้ำเนโกะต้องหยุดงานเป็นเวลา1เดือนส่วนเพื่อนเขาอีกคนนึงอ่ะบาดเจ็บจนต้องหยุดงาน3วันนะคะคุณอ้ำเนี่ยได้รับเยียวยาประมาณ 3,000 ยูโรนะคะประมาณแสนกว่าบาทส่วนเพื่อนเขาที่ว่าได้หยุดงาน3วันค่ะได้รับเยียวยาประมาณ 600-700 ยูโรค่ะประมาณ 25,000 บาท
ในข่าวนะคะบอกว่าชายทั้ง 3 คนไม่ใช่คนฝรั่งเศสค่ะ แต่มาจากสาธารณรัฐเช็ก นอกจากจะโดนโทษปรับแล้วนะคะ ชายทั้ง 3 คนก็ยังโดนโทษจำคุกด้วยค่ะ เป็นระยะเวลา 2 ปีกว่าๆค่ะ และมีคำสั่งห้ามเข้าประเทศฝรั่งเศสเป็นระยะเวลา 5 ปีค่ะ
เนี่ยมันก็จะมีตารางขึ้นอยู่กับความรุนแรงถ้าไม่มีบาดแผลก็ปรับไม่เกิน750ยูโรถ้าเกิดทำให้ถึงกับ
ผู้ถูกกระทำไม่สามารถทำงานได้เป็นระยะเวลาไม่เกิน 8 วัน จะมีโทษปรับ
ไม่เกิน 1,500 ยูโรแต่ถ้าเกิดมากกว่า8วันน่ะก็ปรับเนี่ยไม่เกิน 45,000 ยูโรทำให้ถึงกับพิการก็จะเพิ่มไปอีกถ้าเกิดทำถึงความตายก็จะเพิ่มไปอีกพูดง่ายๆก็คือว่าที่ฝรั่งเศสปรับแพงกว่าที่ไทยซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าค่าครองชีพของฝรั่งเศสแพงกว่าที่ไทยนะคะเงินเดือนขั้นต่ำของฝรั่งเศสแพงกว่าที่ไทยเนาะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของดิฉันบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกับเพื่อนบ้านเนี่ย เรากับสามีเนี่ยได้ไปทานข้าวดินเนอร์กันเสร็จแล้วก็กลับมาถึงบ้านตอน5 ทุ่มขอคำหนึ่ง พอเราเข้าคอนโดอะค่ะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายลงไปจอดรถที่ชั้นใต้ดิน ปรากฏว่ามีรถกระบะคันใหญ่ยี่ห้อ Land Rover แม่งจอดอยู่กลางถนน ทำให้เราไม่สามารถจะเลี้ยวรถลงไปจอดรถชั้นใต้ดินได้ ทีนี้สามีเราก็บีบแตรปิ้นปิ้นก็มีคนโผล่หัวออกมาจากหน้าต่างชั้น2เป็นผู้ชายแขกอายุน่าจะประมาณ 30-35 ไม่เกินนี้ เราน่ะไม่เคยเห็นตาแขกคนนี้มาก่อน คือคอนโดเราน่ะรวม 3 ตึกนะคะ น่าจะมีแบบห้องทั้งหมดในคอนโดน่าจะมีไม่เกิน 80 ห้องตาแขกเนี่ยเราก็แบบไม่เคยเห็นหน้าใครวะสงสัยมันมาเยี่ยมเพื่อนมั้ง เขาก็บอกว่าคุณวนรถรอบคอนโดอ่ะแล้วก็เข้าอีกทางหนึ่งลงไปชั้นใต้ดิน ซึ่งในใจเราก็คิดว่าเฮ้ยสงสัยที่จอดรถ visitor คงเต็มมั้งตอนนี้ถึงได้มาจอดแบบนี้เป็นรถใหญ่ด้วยอ่ะ ซึ่งฉันก็ไม่มีปัญหาเว้ยเพราะฉันก็มองว่าคอนโดฉันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีสนามกีฬาสระว่ายน้ำต้องไปวนรถไกลอะไรไม่คอนโดมีอยู่แค่3ตึกสามีเราอ่ะก็พูดว่าอะไรวะเราเป็นเจ้าของห้องแต่เราจะต้องมาวนรถเพื่อ visitor งั้นเหรอพอรถเนี่ยขับผ่านตรงที่จอดรถ visitor ที่จอดรถแม่งว่าง ทำไมมันไม่มาจอดวะเนี่ยที่จอดรถแขกเนี่ยมึงเป็นแขกทำไมไม่มาจอดทีนี้แหละจ้ะพอสามีฉันวนรถปั๊บมาถึงตรงประตูทางใต้ดินที่จะลงไปใช่ไหมเราบอกสามีว่าเธอเอารถลงไปจอดนะเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับมันตอนนั้น5 ทุ่มเลยนะไปคุยกับมันเงยหน้าคุยกับมันมันก็โผล่หัวมาจากหน้าต่างสูบบุหรี่มันสูบบุหรี่อยู่แล้วก็บอกว่าคุณมันมีที่จอดรถของ visitor นะทำไมคุณไม่ไปจอดล่ะมันก็บอกว่าผมไม่อยากไปจอดรถในที่ของคนอื่นเราก็บอกว่ามันเป็นที่ของ visitor คุณไปจอดได้อะ ฉันก็เงยหน้าคุยกับมันมันก็บอกว่าคุณก็แค่วนรถแค่นี้จะมีปัญหาอะไรเราก็บอกว่าก็เนี่ยมันมีที่จอดรถของ visitor ทำไมไม่เอาไปจอดมันบอกว่าก็ข้างล่างตรง parking อ่ะเป็นที่นอนของผมเราก็ ฮะอะไรนะคือแบบกูฟังภาษาฝรั่งเศสผิดหรือเปล่าฉันก็แอบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะว่าตอนนี้ค่ะหน้าหนาวของฝรั่งเศสอะนะมันมีกฎหมายว่าถ้าเกิดว่าคนเช่าบ้านอะไม่จ่ายค่าเช่าห้องเจ้าของห้องไม่มีสิทธิ์ไล่ออกหรือถ้าเกิดมีคนเร่ร่อนอะอยู่ๆมานอนที่พื้นที่ของคุณอะคุณไม่มีสิทธิ์ไล่เขาออกเพราะว่าเป็นหน้าหนาวมันมีข่าวอะปราสาทฝรั่งเศสอะมีพวกคนเร่ร่อนอะเข้ามานอนแล้วเจ้าของปราสาทก็ไล่ออกไปไม่ได้ด้วยหรือว่าเนี่ยที่ทำงานสามีดิฉันเนี่ยสามีดิฉันทำงานศาลาว่าการเมืองเนี่ยนะมีคนเร่ร่อนอะเข้ามานอนตรงหน้าลิฟต์แล้วไล่ไม่ได้ด้วยนะตามกฎหมายฝรั่งเศส สามีดิฉันนะแบบจะขึ้นลิฟต์ทีก็ต้องแบบขอโทษนะครับเดี๋ยวจะเดินข้ามนะครับเข้าลิฟต์อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่หรือว่ามันเป็นคนเร่ร่อนมานอนอยู่ที่ parking วะแต่ดูจากรถมันเนี่ยคันเบลเลอร์เพล่ายี่ห้อ Land Rover ไม่น่าจะเป็นคนเร่ร่อนนะอ่ะทีนี้เราก็ถามว่าแล้วคุณอาบน้ำตรงไหนคุณเข้าห้องน้ำตรงไหนมันก็บอกว่าก็นี่ไง อุ้ยตายแล้วผมแดจังกึมร่วงตายแล้ววันนี้ทำผมทรงแดจังกึมนางในแห่งวังหลวง กลับเข้าไปค่ะ เนี่ย มันก็บอกว่าก็นี่ไงในสวนไงผมก็เข้าห้องน้ำตรงนั้นแหละเหมือนหมา ในใจกูก็อยากจะตอบมันว่าอ๋อก็แน่ละสิก็คุณน่ะหน้าเหมือนหมาโอ๊ยผมร่วงอีกแล้วช่างแม่ง อ๋อก็แน่ละสิก็คุณน่ะหน้าเหมือนหมาตอนแรกอยากจะพูดแบบนี้ละแต่ว่าแบบประเมินกำลังของตัวเองผักบุ้ง <laughs> ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่กับกูตัวเท่าลูกหมารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดมนุษย์แล้วก็เลยแบบเอออะแล้วก็เดินไปอะกูขี้เกียจคุยกับมึงแล้วกูละอิดกับมึงหลายการคุยกับมึงนี่ทำให้กูรู้ว่าเวลาของกูมีค่ามากแค่ไหน อ่ะทีนี้อ่ะฉันก็เดินมาจะเข้าตึกคอนโดละก็ยืนรอสามีประมาณ3นาทีสามีก็โผล่ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินเขาจอดรถเสร็จละ
สามีจะออกมาจากประตูตรงนี้นะคะ มันเป็นประตูแบบมาจากชั้นใต้ดินนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าข้างในนี้ด้วยกันอ่ะ
สามีก็บอกว่าเธอเป็นยังไงบ้างเธอไปคุยอะไรกับเขามาเราก็เล่าให้สามีฟังปรากฏว่าอีตานั่นมันคงได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆว่าฉันกับสามีน่ะพูดถึงมัน มันก็ตะโกนมาเลยจ้าทำไมมีปัญหาเหรอมีเรื่องอะไรหรือเปล่ามาเลยมาเลยอยากโดนนักเหรออ้าว ตอนแรกกูว่ากูจะปล่อยผ่านละทีเนี้ยกูปล่อยผ่านไม่ได้เราก็บอกสามีเข้าบ้านโทรเรียกตำรวจเบอร์ตำรวจที่ฝรั่งเศสนะคะกด17โทรออกมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะระหว่างรอสายนะสามีก็บอกว่าเธอตำรวจเขาไม่มาหรอกมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้แล้วเขาก็ยังไม่ได้ตีเธอเลยด้วยซ้ำมันไม่ได้มีอะไร ตำรวจเขาไม่มาหรอกแต่เราอะเชื่อในเรื่องของเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเหมือนกรณีฝรั่งภูเก็ตนะคะ โทรหาตำรวจรอสาย20นาทีเป็นผู้หญิงรับสายเราก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่ใส่ไฟไปด้วยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวตำรวจไม่มาไงก็บอกว่าเนี่ยมีคนแปลกหน้าน่ะเข้ามาในคอนโดของฉันแล้วเขาก็จอดรถขวางทางทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถจอดรถในลานจอดรถของฉันได้พอฉันบอกให้เขาว่าเลื่อนรถเขาก็ตะโกนด่าใส่ฉันฉันกลัวมากเลยค่ะฉันน่ะเป็นแค่คนเอเชียส่วนเขาน่ะเป็นคนอาหรับค่ะตำรวจก็ถามเป็นคำถามหมัดเด็ดเลยเขาตีคุณแล้วหรือยัง คำถามนี้จะเป็นคำถามประเมินว่าตำรวจจะมาหรือไม่ เขาตีคุณแล้วหรือยังแล้วก็บอกว่าเขาขู่ดิฉันค่ะเขาบอกว่าอยากมีเรื่องหรอมีปัญหาอะไรมีปัญหาใช่ไหมแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นลูกบ้านเลยนะคะเขาเข้ามาจอดเพราะว่าประตูคอนโดเสียอันนี้เรื่องจริงประตูคอนโดเสียมันเป็นประตูออโต้ค่ะใช้รีโมทปรากฏว่ามันปิดไม่ได้มันเปิดค้างเอาไว้ได้อย่างเดียวตำรวจก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ขอให้คุณน่ะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของคุณเอาไว้นะ ไม่ต้องออกมาทีนี้แหละฉันก็ไปยืนตรงระเบียงบ้านเอ๊ะมีไฟแวบๆมาแล้วหรือยัง <laughs> ไฟไซเรนตำรวจมาแล้วหรือยังแบบยืนรอ5นาทีเมื่อยชิบเป่งเลยก็เลยบอกสามีว่า ฉันคิดว่านะถ้าตำรวจเขามาน่ะเขาไม่ต้องไม่โทรบอกฉันแน่ๆเพราะเหมือนคราวที่แล้ว อะค่ะที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วถูกฝรั่งที่เป็นคนเร่ร่อนอะบูลลี่เราอีฝรั่งพวกนี้นะคือมันเหมือนประมาณแบบว่าแค่กูเกิดเป็นฝรั่งกูก็เหนือกว่ามึงละถึงแม้ว่ากูจะต้องนอนข้างถนนกูก็เหนือกว่ามึงที่เกิดมาตัวเหลืองหัวดำประมาณนั้นอะไอ้ฝรั่งเหลือขอนั่นนะคะที่มันมาดูถูกเราเรามีทำคลิปเล่าเรื่องไว้นะคะไออันนั้นอะเราก็โทรแจ้งตำรวจเหมือนกันแล้วตำรวจก็ถามเหมือนกันว่ามันตีคุณแล้วหรือยัง แล้วคือเคสนั้นอะสามีเราบอกยังไงตำรวจก็ไม่มาเพราะมันยังไม่ได้ตีเธอ แต่สุดท้ายตำรวจก็มาแล้วไอ้ตอนนั้นอะตอนที่ตำรวจมาน่ะตำรวจไม่ได้โทรหาเราเลยนะว่าผมมาแล้วครับคุณอยู่ตรงไหนผู้ร้ายอยู่ตรงไหนไม่ตอนที่โทรอะบอกรูปพรรณสันฐานผู้ร้ายเอาไว้ว่าเอ้ยมันมีหมามาด้วยนะเป็นผู้ชายรูปร่างผอมๆอย่างเงี้ยตำรวจก็แบบเข้าไปคุย เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยฉันก็คิดว่าเหมือนกันตำรวจก็คงไม่โทรมาหาฉันคือฉันอะอยากจะให้ไอ้แขกนั่นอะเห็นว่าเนี่ยมึงเห็นไหมมึงมาทะเลาะกับกูเนี่ยกูแจ้งความคนที่เป็นคนแจ้งตำรวจเนี่ยคือกูเองคืออยากให้รู้ว่าคือกูเองมึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงเล่นกับอีเด็กที่ได้รับตำแหน่งนักเรียนขี้ฟ้องประจำห้องเรียนอ่ะก็ยืนรอตรงระเบียงไปละ5นาทีคุยกับผัวไป10นาทีบอกไม่ไหวละ เธอลงไปข้างล่างกันไปแอบซุ่มดูเหตุการณ์กันถ้าตำรวจมาเราจะได้โผล่ไปว่าไอ้นี่นี่แหละ สามีเราก็เอาสนับมือไปด้วยส่วนฉันเอาอะไรไปรู้ไหม ปลาร้ายี่ห้อพันท้ายนรสิงห์ คือตอนนั้นคิดในใจว่าเอ๊ะตำรวจอ่ะเขาพูดส่งๆหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจะไปดูแล้วคุณอ่ะก็อยู่ในห้องไว้นะคำนี้มันทำให้ฉันคิดว่าแบบเออกูไม่มาหรอกมึงอยู่ในห้องไปนอนซะไปมึงไม่รู้หรอกว่ากูมาหรือไม่มาเออก็แอบคิดอย่างนั้นก็เลยคิดว่าถ้าคุณตำรวจไม่มาคุณนรสิงห์จะมาแทนหัวใจของผู้ชายนอกจากอยู่ที่ต่อมลูกหมากแล้วก็อยู่ที่รถของผู้ชายนั่นแหละจ้ะนี่แหละกูจะเอาเป็นลาดรถมันปลาร้ายี่ห้อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยนะกลิ่นคือแบบ จินตนาการนะคะเป็นร้านขายส้มตำเป็นเพิงสันสานทำมาจากฟางที่ร้านส้มตำเนี้ยมีแม่ค้าใส่ผ้าถุงทาเล็บสีแดงที่ร้านเนี่ยใช้พริกแห้งผสมกับพริกสดแล้วที่ร้านส้มตำนี้นะคะที่ใช้ปลาร้าแบบเนี้ยจะมีเตาปิ้งไก่อยู่ข้างๆเตาเป็นสนิมถ่านมอดๆมีผัวแม่ค้ายืนเขี่ยถ่านอยู่ เนี่ย รสชาติของน้ำปลาร้าพันท้ายนรสิงห์ซึ่งมันเกินกว่าที่ฉันจะกินเพราะว่าฉันชอบกินปลาร้า feel แบบปลาร้า food court น้ำปลาร้าพันท้ายนรสิงห์กลิ่นเนี่ยเนี่ยแหละกูจะเอาเป็นราดรสมันทีนี้เราก็ลงไปปั๊บแอบลงไปย่องๆเงียบๆแล้วก็เดินวนไปหลังคอนโดนะไม่ผ่านหน้าต่างมันนะเดินวนไปหลังคอนโดปรากฏว่า รถมันหายไปแล้ว ปิดหน้าต่างปิดไฟหายไปแล้วอะเอ้าอะไรวะในใจคือโอ้ยกูศูนย์ศูนย์ดิฉันอดทนเก็บความในใจแล้วรอแค่วันเวลา อย่าให้ดิฉันได้เห็นรถ Land Rover คันนี้ที่ Residence ของฉันอีกมิเช่นนั้นมึงได้เจอกับคุณนรสิงห์แน่นอน แล้วถ้าตำรวจมาเขาจะคิดว่ากูแจ้งความเท็จหรือเปล่า <laughs> ก็เลยบอกสามีว่าเออเดี๋ยวเรานั่งรอตำรวจกันนะสักประมาณ15นาทีค่อยไป
ฉันก็มานั่งรออยู่ตรงนี้นี่ณจุดเกิดเหตุ เพื่อที่สายตาของฉันก็มองไปที่ห้อง ห้องมันอยู่นี้นะคะ หน้าต่างมืดๆเนี่ย
สามีเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะลองไปซ่อมประตูดูประตูอัตโนมัติอะเผื่อว่าจริงๆแล้วที่มันปิดไม่ได้น่ะอาจจะมีใครเอาอะไรไปขวางหรือเปล่าเพราะมันเป็นระบบเซ็นเซอร์ feel เหมือนลิฟต์อะ feel เหมือนลิฟต์อะเวลามีอะไรมาขวางลิฟต์จะเปิดรับบทช่างซ่อมประตูสามีเราก็เดินไปดูประตูเว้ยอ่ะก็นั่งรอไปประมาณ15นาทีสามีเราก็ซ่อมประตูเสร็จสามีก็เดินมาหาเราบอกว่า เพราะว่าฝนมันตกแล้วมันทำให้ดินอะเหมือนมันไปชะล้างแล้วก็เป็นเนินสูงๆขึ้นมามันก็เลยไปรบกวนตรงระบบเซ็นเซอร์เหมือนประมาณว่ามีอะไรมาขวางกั้นประตูอ่ะนั่นก็คือดินนั่นเองทำให้ประตูน่ะมันปิดไม่ได้ แต่ในระหว่างที่สามีฉันพูดอะแล้วข้างหลังอะเป็นพุ่มไม้ใหญ่ แล้วฉันเห็นมีผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณ 35-40 ใส่หมวกแก๊ปผอมๆ ตาโปนๆ แล้วยืนอยู่หลังสามีฉันแบบเนี้ย ยืนอย่างเงี้ย เราก็อึ้งแบบยืนอย่างเงี้ย อยู่หลังผัวฉันอะผัวกูก็พูดไป ผมเนี่ยก็เลยเอาเท้าเนี่ยนะโกยโกยโกยดินออกเนี่ย ตอนเนี้ยนะประตูมันใช้ได้แล้ว ยู ไปกันเถอะ สามีบอกเอาไม่รอตำรวจแล้วเหรอ มีผู้ชายยืนอยู่หลังเธอน่ะ ผัวก็แบบสะดุ้งโหยงไหน อยู่ไหน ไหน ใคร ใคร แล้วก็ไม่มีแล้ว แต่ฉันน่ะเห็นกับตาเลยขนลุกเลยอะ ผู้ชายคนนี้เป็นใคร มันทำให้เรานึกถึง คือก่อนหน้านี้เราถ่าย Facebook ไป แล้วก็เจอหมอดูคนดังคนหนึ่ง เขาว่าใบ้หวยใน Facebook แล้วเราน่ะปกติไม่ค่อยเล่นหวย ซื้อวันเกิดทีนึงอะไรเงี้ย ซื้อวันพิเศษ ทีเนี้ยพอคนเนี้ยเขาบอกว่าเอองวดเนี้ย24มาสมมติ แล้วฉันก็ซื้อ แล้วปรากฏว่ามันถูกจริงหุ้ยคนนี้เขาเก่งว่ะ เราก็เลย follow เขาใน Facebook และทีเนี้ยเขาก็พูดว่าถ้าเกิดอยากให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัดร่ำรวยถูกหวย ให้ทำพิธีไหว้วิญญาณสัมภเวสีที่หน้าบ้าน โดยให้เอากระทงมา เอาอาหารมาวาง เอาเหล้ามา ปักธูปดอกหนึ่งไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็สวดเขาจะมีบทสวดให้นี่พูดแล้วก็ขนลุกซู่เลยนะ เสร็จแล้วก็พูดว่าฉันเอาอาหารมาให้เธอนะ ขอให้เธอน่ะช่วยฉันให้ฉันน่ะชีวิตราบรื่นปลอดภัย มีโชคมีลาภอ่ะเราก็เออลองทำดูอ่ะกระทงกูไม่มีฉันก็ไปเอาจานกระดาษมา แล้วก็ใส่อาหารใส่ขนมไปจุดธูปดอกหนึ่งเหล้าบ้านฉันไม่มีบ้านฉันมีไวน์แถมเป็นผีฝรั่งเศสอาจจะชอบไวน์ด้วยเอาไวน์เทใส่แก้วกระดาษ แล้วก็ไปทำพิธีทำตรงหน้าคอนโด ตอนที่ทำอ่ะแล้วรถมันเป็นถนนใหญ่ผ่านไปผ่านมามีแต่คนมองแบบอีนี่ทำอะไร ทีนี้พอไหว้เสร็จปั๊บตอนนั้นอ่ะมันตอนกลางคืนแล้วไงแก ตอนที่จะไปเก็บอาหารอ่ะ ก็เลยชวนสามีลงมาแล้วก็อธิบายเขาฟังว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเก็บอาหารนะ สิ่งที่ต้องพูดเลยว่าไม่ต้องตามฉันมาและมีกฎเหล็กสำคัญคือห้ามหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด บอกสามีแบบนี้ ทีนี้อ่ะระหว่างนี้ฉันก็พูดไป ฉันเก็บแล้วนะ สิ่งที่เธอกินน่ะเธอไม่ต้องตามฉันมานะ เก็บปั๊บปั๊บฉันก็เอาของเนี่ยไปทิ้งถังขยะ แล้วก็เดินเข้าคอนโดเลยสองคนผัวเมียไม่หันหลังกลับไปมอง แต่ผัวกูเสือกพูดว่าอะไรไหม เธอ รู้ไหมเธอพูดแบบนี้มันทำให้ฉันนึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง I follow I follow you แล้วเพลงนี้มันแปลว่า ฉันตามคุณ ฉันตามคุณ แล้วฉันก็ตกใจ เธอจะพูดทำไม เธอพูดคำนี้ออกมาทำไม แล้วสามีบอกว่า ฉันไม่ได้พูด ฉันร้องเพลง แล้วเราก็บอกเพลงอื่นมีไม่ให้ร้องเหรอ Take me to your heart Take me to your soul I believe I can fly ทำไมไม่ร้อง เสือกมาร้องเพลงนี้ แล้วตอนที่คือยังไม่ทัน คือแบบเพิ่งกับอยู่ตรงทางเดินอะยังไม่ทันเข้าตึกเลยอะแล้วเสือกร้องเพลงนี้อะ สามีเราก็โอ๊ยวันหลังอะฉันไม่มาเป็นเพื่อนกับเธอแล้วนะโมโหใส่ feel แบบผู้ชายเนาะเวลาถูกเมียด่าแล้วจะโมโหกลบเกลื่อน วันหลังอะ I ไม่มากับ you แล้วนะเนี่ยอุตส่าห์มาเป็นเพื่อนทำไมต้องมาด่ากันด้วย ว่าสั้นทีนี้ต่อมาเราก็ได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของพี่อ๋อซียูคนนี้ก็เป็นหมอดูฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยเขาก็พูดถึงเรื่องการไหว้พระประจำวันเกิดไหว้เทวดาเขาจะมีแบบเทคนิควิธีการไหว้เทวดาที่คุ้มครองตัวของเราคนเกิดวันจันทร์ไหว้เทวดาแบบนี้แบบนี้วันเกิดวันอังคารไหว้เทวดาอย่างนี้และทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเวลาที่เราจะไปไหว้ขอพรกับใครอ่ะเราต้องดูด้วยว่าคนนั้นอ่ะเขาสามารถให้เราได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่คุณอ่ะไปขอพรจากสัมภเวสีน่ะสัมภเวสียังเอาตัวไม่รอดเลยยังเป็นผีเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เลยเขาจะมาช่วยเหลือคุณได้ยังไงเนี่ยพูดแล้วกูก็ขนลุกไม่หยุดเลยว่าทำไงดีวะแม่ง ขนแขนหรือหนังคางคกวะเนี่ย นั่นแหละจ้ะเราก็เลยสงสัยว่า ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังสามีเราน่ะใช่สัมภเวสีหรือเปล่า นั่นแหละจ้ะเรื่องราวก็เป็นแบบนี้นี่ฝากด้วยนะคะน้ำพริกไข่ปูของทานคำนึงนะคะมี3ขนาด3ราคาก็คือแบบซอง50กรัมราคา79บาทแบบกระปุก150กรัมราคา189บาทและขนาดเท่านี้230กรัมนะคะราคา259บาทค่ะสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะเราใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสะอาดปลอดภัยไร้สารกันบูดมีอย.ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ผมร่วงลงมาตายละจังกึม
Driving slow on Sunday morning, I never wanna leave.